กองทัพนะและข้าราชการทหารตำรวจปกครองร่วมกันดำเนินการนะสำหรับผู้บุกรุกเอาที่ดินของรัฐครับ
จากการตรวจสอบคือก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ
ก็เคยมาสั่งการแล้วให้เสร็จสิ้นนะครับเพราะมันหลายจุดให้เสร็จสิ้นนะฮะก็ปรากฏว่าในเดือนนี้ที่มานี่ก็ดำเนินการไปได้บางส่วนของอำเภอเกาะพะงันนะฮะ
ค่ะ
และกับท่านผู้ว่า แจ้งที่ประชุมแล้วนะฮะให้เสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยภายในสิ้นเดือน ภายใน30 วันนับจากนี้ไป
หมายถึงว่าทั้งที่เกาะสมุยและที่เกาะพะงัน
ใช่ครับ ที่เกาะสมุยมี 48 จุดนะฮะที่นี่มี
ค่ะ
19 จุดครับ
19 จุดนี้คือพบความผิดตอนนี้ชัดเจน
พบความผิดแล้ว 7นะครับ
อืมค่ะ ความผิดที่พบเป็นความผิดประเภทไหนยังไงบ้างคะ
ก็มีความผิดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพรบป่าไม้นะ2484นะฮะก็มีพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยบ้างนะฮะพรบที่ดินบ้างนะครับพรบโรงงานพรบขุดดินถมดินครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนี้ครับ
จากการที่เราตรวจสอบเจ้าของหรือผู้ที่บุกรุกนี่ส่วนใหญ่เป็นลักษณะเป็นนายทุนหรือเป็นแค่ชาวบ้านที่
ก็เป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นชาวบ้านซึ่งเขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
โดยสำคัญผิดในข้อกฎหมาย
ค่ะ
นะครับว่าครอบครองมานานแล้วนะฮะแต่ไม่ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ได้ถูกต้อง นะตามกฎหมายครับ
แล้วปฏิบัติการครั้งนี้จะมีการไปถึงนายทุนหรือเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆไหมคะ
มัน หลักกฎหมายอยู่แล้วครับ นะฮะถึงไหนก็ถึงนั่นนะฮะไม่มีนั่นอยู่แล้วผมเรียนเลยครับเป็นคำสั่งของจที่13ทางกองทัพภาคที่4นะฮะท่านก็ดูอยู่ นะฮะยืนยันยังไงก็ต้องถึงนะนายทุนถ้ามีนะฮะ
ทราบว่า มีบางรายเป็นผู้นำท้องถิ่นด้วย
ก็ ผู้นำท้องถิ่นมันไม่มีในกฎหมายนะฮะมีแต่ผิดกับถูก นะฮะผมเรียนแล้วไงฮะกองทัพก็ดูอยู่นะมันถึงไหนก็ถึงนั่นแหละครับนะฮะ ไม่มีทางนะผู้จัดการท่านก็อยู่ท่านผู้ว่าท่านก็อยู่กองทัพก็อยู่นะครับ ก็ดำเนินงานจนสิ้นกระแสนะฮะ
ให้ท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าหลายคนอาจจะมองว่า